ครับก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่ครู่เนาะครับเนาะที่เพิ่นจุดอยู่ศาล
ก็ขอกราบสวัสดีเอฟ ซีค่ะ ค่ะมื้อนี้ทางช่องก็ หลังจากที่แม่ครู
อ่าเจ้าแม่สองนางครับก็ตัวเลขครับที่แม่ครู่ตั้งจิตอธิษฐาน
พาลูกศิษย์ลูกหาไป สักการะกราบไหว้ไปขอโชคขอพรอยู่แม่น้ำโขงค่ะ
ขอมือนี้เพื่อเอฟ ซีทั่วประเทศเนาะครับเนาะ
ก็สิมาฟังปู่ตาเนาะหวัง
ครับจุดได้ สี่แปดแปดเด้อครับเด้อ
ที่ไปเที่ยวพาลูกศิษย์ลูกหาไปเที่ยวแล้วเป็นจั่งใดเนาะค่ะ
ส่วนตัวเลขที่แม่ครู่ขึ้นไปซันซัมซี่
ก็มาฟังคำเว้าคำจาของปู่ตาแล้วก็ให้
อยู่ ครับ
เอฟ ซี
ซันไม้ซัมซี่เนาะครับเนาะ
ที่ฟังปู่ตาให้เตรียมปากกาจดไปพร้อมๆกันเนาะกับตัวเลขของปู่ค่ะจั่งใดเราก็ไปรับชมรับฟังแม่ครูกับปู่ตาพร้อมๆกันเนาะค่ะ
อยู่ อ่าบนหอ อ่า หอแม่หยัง ครับแม่สองนางเนาะครับเนาะ ครับผม
จั่งใดทางช่องก็
ก็ได้หนึ่งแปดครับหนึ่งแปดของเป็นมือนี้นะครับเด้อ
สิขอปิดเสียงจักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ
ไปวัดโพชุม
แม่ข้อแม่คู่ขอมือนี้
อำเภอเพ็ญนะคะตำบลสุมเส้า
ครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทาง
ตำบลสุมเส้าเด้อค่ะเด้อประมาณ
ครับอย่าลืม
สาม สี่ห้าโมง
ตัวเลขช็อตเด็ดๆครับก็มาลุ้นกันครับว่าแม่คู่
ค่ะ เป็นเวลาที่เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่ง อั่น ทีมงานก่อนเนาะค่ะว่ามันสิพร้อมตอนใด
ครับผม
เพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้ยกเสา
ครับ
ยกเสาศาลาวัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะ
ครับครับ
ครับ
ที่แม่ครูกำลังเริ่มสร้างนะคะ
วัดภูเททอง
วัดปู่เททองเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็สิได้ไปแต่เช้าบางเทื่อบางทีคันแม่ครูบ่ยากหลายก็สิได้ออกไป
ครับ
แต่ว่าก็มอบหมาย ก็มอบหมาย บ่แม่นมอบหาย
ครับไปเป็นเพราะเป็นพิธีครับไปเป็นเพราะครับ
<laughs> มอบ ค่ะไปเพราะเป็นพิธีเนาะมอบหมายให้
ครับผม
ห่า ห่าเที่ยก็บะ บางเทื่อบางทีอาจสิให้ยิ้มไป
ครับผม
ถ่ายทำให้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ที่ได้ร่วมบุญมา แล้วก็มื้ออื่นแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางวัดโพธิ์ชุม ก็สิมีการรำเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็แจ้งมาพระอาจารย์ว่าก็สิมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวทางสิริพรอำนวยพร เอ๊ย
อำไพพงษ์
เอาไพ่พงอะ
สิริพรอำนวยพงษ์ เอ้ย
เอา
อำไพพงษ์
สิริพรอำไพพงษ์นะคะ
ครับผม
เอาปู่คือมาเป็นจั่งซั้น
เขาบ่ถึงจักเที่ย
เป็นตลกไง กู
แต่ แต่พากันไปหนองคายมาแล้วเสียเส้นจักหน่อยแม่ครูก็ได้เป็น
เขาเขาบ่ถึง
ครับ
ปู่พาไปม่วนแล้วไปเต้นอยู่ในน้ำ สิไปเต้นอยู่กลาง
เต้น
เพิ่นสิมาเฮ็ดโรงทานติแม่ครู
เต้นอยู่กลางลงแม่โขงแม่น้ำโขง
ค่ะ เพิ่นสิมาเฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ
สิริพรอำนวย
้โอ้ยยิ้มกันสิไปเข้าแถวนี่แล้ว
อำไพพงษ์
สิริพร
เออ
อำไพพงษ์
เอาไปเพิ่มครับ
ค่ะ ทีมงานเพิ่นเนาะค่ะทีมงานเพิ่นก็ว่าสิไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
คันผู้ใดอยากไปร่วมรับประทานหรือว่าร่วมแห่ต้นเงิน
ครับ
ร่วมแห่ผ้าป่าไปรำก็ไปได้เนาะค่ะ คือมื้ออื่นเด้อค่ะ
ครับ
วัดโพชุม อำเภอเพ็ญ ตำบลสุมเส้า จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็แม่ครูก็สิถามปู่ว่าสิมีโครงการแจกลอตเตอรี่บ่ หรือจั่งใด
ครับ
<laughs> ครับผม
หรือสิแจกบักนาวอีกว่าติเพราะว่าก็มันบ่ทันมีโชคใหญ่เนาะค่ะ
ครับ
แม่น
ครับผม
งวดหน้า
ครับผม
แต่ว่าแม่ครูบนบานศาลกล่าวไว้ มื้อนี้ไปเกาะกลางน้ำเนาะ
ครับ
ครับผม
ไปเขาเอิ้น <laughs> ไปแม่น้ำโขง
ทำให้กลางแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงครับ
ฮะ
พระธาตุกลางน้ำ
พระธาตุกลางน้ำ
ครับ
เออ
ครับ
เว้าไปเว้ามาแล้วก็ได้หัวซะก่อนแล้วก็คนสิมีโชคเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ไปพระธาตุกลางน้ำเนาะครับเนาะ
เออพระธาตุกลางน้ำทางหนองคายเนาะค่ะ
ครับผม
อั่น แม่ครูไปจุดธูปเนาะ พระแม่สองนาง
พระแม่สองนางครับผม
ค่ะ
ไปจุดธูปได้สี่แปด โอ้ สี่ สี่แปดแปด
สี่แปดแปดครับผม
สี่แปดแปดปู่ก็ให้ค่ากับข้าวแม่ครู สี่แปดแม่ครูก็ได้ แปดแปดแม่ครูก็ได้
ค่ะ
ขี่รถเอกไปปู่ก็ท้วงว่า
ครับ
หกศูนย์
หกศูนย์เด้อเอกบ่ว่างว่าซั้นเลยบ่ได้ซื้อนำหมู่
บ่ได้ซื้อนำหมู่
ค่าขับรถแม่ครูขับอันวันได้ค่ะ
ค่าขับรถ
ศูนย์หก
ได้แต่คนบ่ขับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่าอาหารรายวันเนาะแม่ครู
<laughs>
ค่าอาหารเนาะค่ะแม่ปู่ล่ะให้ทุกรอบก็ยังว่าเ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ป็นจั่งบุญอยู่ค่ะ
ครับ
ก็มื้ออื่นรอติดตามเนาะค่ะ ปู่สิมีโครงการจั่งใดให้แม่ครูไปจุดธูปบ่หรือว่าสิเว้ามื้อนี้เนาะค่ะ
ครับผม
หรือว่าสิให้แจกลอตเตอรี่ตัวใดจั่งรอติดตามเนาะค่ะแม่ครูว่าอย่าพลาดให้ติดตามทางคลิปณัชชาพาโชค
ครับ
ยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย เอกพารวยนะคะ
ครับผม
ให้เบิ่งเพราะว่าบางเทื่อบางทีโทรมาแม่ครูปิดเสียงบ่ได้ยินเสียงเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ต้องติดตามนำคลิปเด้อค่ะ แต่แม่ครูลืมเบิ่งแม่ครูยังบ่ได้เนาะค่ะ มื้อวานนี้
ค่ะ
อั่นปู่โกน อั่น ณัชชาโกนหนึ่งแปด ลืมลง
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
นั่นล่ะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเนาะค่ะแม้แต่คลิปเดียว
ครับ
วินาทีเดียวก็เป็นเงินเป็นทองได้เนาะค่ะ
ครับผม <chuckles>
สามารถต่อชีวิตได้ให้มีอาหารแลงแม่นบ่
ครับผม
อันนี้ก็สิมีอาหารรอบแลงเนาะวันเนาะ
ค่ะ จักหน่อยค่ะ
ครับ
อืมจักหน่อยจักสิทันบ่ทันแม่นบ่
นี่ด่วน
แต่ว่าคันย้านบ่ทันก็กดลงลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
สิบแปด
ครับผม
ก็ยังเหลือสิบแปดแม่นบ่วันที่
ทันครับ
ค่ะ สิบ
เสี่ยงเซียมซี
เพราะว่าก็ถ่ายทอดสดอยู่อาจจะทันอยู่เนาะครับเนาะ
สิบแปด ค่ะกับเก้าศูนย์นะคะ
สิบแปด
ครับผม
เด้อ เก้าศูนย์อันฮ้องขึ้นน่ะก็จักจั่งใดแล้วเขาก็ตื่นหมดอั่น
ครับ
คือจั่งแม่ครูฮ้องขึ้น คือจั่งไปวัดโพธิ์ซุมนั่นล่ะ ตอนเห็นลูกแก้วนั่นแหม
ครับ
นั่นล่ะ อาจสิแม่นปู่ดลบันดาลก็บ่จักล่ะ พอมีอภินิหารมีบางสิ่งบางอย่างสิเฮ็ดให้เราเห็นหลายอย่างเนาะพ่อใหญ่ยิ้มอืม
ครับผมหลายอย่างครับ หลายอย่าง
ตอนที่เรา เราขี่เรืออยู่เนาะเราอธิษฐานแม่ครูก็ยกมืออธิษฐานเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอเด้อปู่เอ้ย คันเลขออกเก้าศูนย์อีหลีผู้ข้าแม่ครูก็สิเอาอั่นบายศรีมาถวาย ว่าจั่งซี้เนาะ แล้วก็สิไปรำถวาย
ครับผม
จั่งได้เป็นรูปพญานาคอยู่เทิงฟ้า
ครับ เป็นก้อนเมฆเนาะครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นก้อนเมฆ
เนาะ
แต่ว่า
จับ
ค่ะ
มันบังเอิญบังเสิญจั่งใดจั่งมาเกิดปรากฏการณ์ตอน ตอนที่แม่ครูอธิษฐานแม่นบ่
ครับผม ครับผม
แล้วก็รำไปล่องเรือไปรำไป บัดนี้ก็เหลียวไปเห็นพญานาคคู่เนาะ
ครับผม
ทางช่องน่ะแตงโมสิเห็นชัดเนาะค่ะเพราะว่าจ้องเพิ่นนั่น
ครับ
โอ้ กล้องเพิ่น <laughs>
<chuckles>
กล้องเพิ่นเล็งไปใส่คัก เพราะว่ายิ้มบ่เห็นคัก
ครับ
เพราะยิ้มคาวเต้นเนาะค่ะ
ยิ้มขาเต้น
ครับผม
ครับ
กับเอก เอกก็คาหัว
ค่ะ
ก็เลยบ่เห็น แต่ว่ากล้องของทาง ทางช่องแตงโมเด้อค่ะเด้อ
ครับ
สิเห็นชัด เพราะว่าแม่ครูไปเบิ่งแล้วบัดนี้ก็แม่ครูอธิษฐาน เพิ่นก็ปล่อยน้ำเนาะไหลมาตลอด
ค่ะ
ไหล ไหลออกจากปากพญานาค พอดีแม่ครูอธิษฐานให้ได้เด้อปู่ลูกสิมารำถวาย น้ำหยุดเลย
ค่ะ
น้ำหยุดทันทีเลยครับ
อ่า
เออ ก็จั่งว่า
ค่ะอธิษฐานเสร็จค่ะ
ขนาดเหลือเชื่อ
ก็
อธิษฐานเสร็จ
ครับผม
อธิษฐานเสร็จก็จั่งว่าจนพากันกรี๊ดกัน
น้ำก็หยุดเลยค่ะ
ครับ
อยู่เทิงเรือเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม ครับ
นี่ล่ะค่ะ มีปรากฏการณ์ให้เห็นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ เสี่ยงเบิ่งผู้ละใบสองใบ แต่ว่าที่แน่ๆแม่ครูก็บ่เอาใบสองใบดอกลอตเตอรี่ดึงหมดค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผม
ค่ะ
มื้อนี้ไปหนองคายนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือตัวเสี่ยงนะคะ
ครับผม
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าและหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เหมือนเดิมค่ะเอาคือเก่า
ครับ
ค่ะเอาตามที่ปู่เพิ่นบอกเนาะค่ะมื้อนี้ว่าสิพายิ้มไปดอกสิพาไปหยิบเก้าศูนย์ว่าซั่น
ครับ ครับผม
เนาะไปเอาโซ่ก็บ่แน่
ครับปู่ก็พาหยิบแล้ว
อืมหยิบแล้วหา
ครับ ก็คือเก้าศูนย์แหละครับ
ครับ
ค่ะอาบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพื่อผู้บ่บ่ทันอาหารแลง <laughs> ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
พาเว้าลงหน้าลงหลังเลยปู่เอ้ยไปให้เพิ่นนั่นให้เพิ่นร่ำใส่สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองรับขันนิมนต์ลูกหลานนะปู่เอ้ยมื้ออื่นลูกหลานสิไปทำบุญแล้วก็ขอถามปู่ว่าสิได้แจกลอตเตอรี่บ่นิมนต์
เออถ้าวัดหางก็นี่ว่ะบ่แล้วบ่คือว่ามันหยัง
สาธุสาธุปู่
เฮ็ดจังไรเนี่ยบายคือ
อ๋อ
อันนี้เขาเอิ้นบายคือ
อืม ครับ
เอาอันนี้ก็บายคือเฮ็ดจังไรบ่เนาะอึ้งร่างหนักหน่อยเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดจังไรบ่อึ้งร่างกองก้อยอืมมันหยังเนาะบ่อืมไปรำถวายอืมอ่ารับรู้แล้วมากไม่ว่องปู่ตาปู่คือก็เขามือเลยไปเที่ยวเมื่อไอ้แหวะว่ะคือรังข้อมือไอ้เนาะ
อืม
อ่าไม่มนอืมมือเลยพาไปบึงพาไปบึงเมืองบาดาล
โอ
ป้า
้
ดึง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 
ครับ
งามได้ลงไปว่าพอจะพาลงไป
<laughs>
เออ
โอ้ ยิ้ม
พระธาตุกลางน้ำไปวะ
โอ้ ไปแต่ล่องเรือไปกับแม่ครูนะครับ
บอกลงไปทางล่าง
<laughs> ยิ้มบ่กล้าลงไปนะปู่
ว่าลงไปก็ได้เกิดชาติใหม่ชาตินี่ขอละ
<laughs> ครับผม <chuckles>
เออพระธาตุกลางน้ำเห็นบ่
เห็นอยู่
จ้า
จอมให้ตุ้มพุ่งมือบักกล้วยหรือเปล่าเนาะ
ปู่ ครับผมโอ้
อืม
ครับผม
เออมาคักมากไงเมื่อนี้ม่วนหลายเพราะว่าถือร่องร้อยหนึ่งคือได้
<chuckles>
อืม
ไอ้นั่งราห่างว่ากัน
โอ้ ครับ
เนาะเออมามัวขาพาไปเร็ว
ครับปู่
ครับ
ไปงวดนี้เอากลางคืนไปงวดนี้
เอาจั่งใดปู่
รางวัลที่สิบหก
หลังวันที่
แล้ว
หลังวันที่สิบหก
ให้เอานั่งร่ำไปจักทิพเก่าคน
สิบเก้าคน
ทิพเก่าคนไปร่ำถวายให้องค์ปู่พญานาคมากหลายคือใจหลายว่าทักป้า
โอ้
ด มางามคักงามแม่มามวนคักมวนแม่
ปรากฏการณ์ที่พวกลูกเห็นน่ะแม่นเลยแม่นบ่ปู่
ว่าแม่จังไรรับรู้หรอเนาะ
โอ
อืม้
ครับผม
เออเห็นปูตามาดีใจว่าค่ะอืม
อืม
โอ้มาแล้วมาโผล่ผายมาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าทางว่านี่ก็คือได้มวนว่าทางว่าเออว่าได้มวนได้เงินมาดูนะได้ว่าค่ะ
อืม
เออมารับสักการะบูชาได้ขอว่าทางจากเบิ้งดูอีนางรักก็เลยขอพ่อเนาะจากองค์ปู่เนาะ
ครับ
เออก็เลยว่าขั้นจากได้อยากให้มาร่ำขอให้ออกเก้าศูนย์ได้บ่เพิ่นก็เลยว่าได้ได้ว่าทางว่า
โอ้ ที่น้ำหยุดทันทีเลยบ่ปู่
โอเคได้เลยว่าทางว่าได้ว่าทางตกลงปลงใจกันนะเตรียมนางรำไว้สิบเก้าคนเด้อ
ครับ ครับ
นางรำสิบเก้าคนอืมเออร่องรอยเรือไปรำกลางเกาะคุณเด้อว่ามันธรรมดาจะมาศึกษาอ่อนฉันมาเถินโดนดอ บารมีจงเกิดบารมีจงเกิดคุณเด้ออีนางหลาว่าอืม
อืม
บายคือก็คือได้ไปเอาไปบวงสรวงอืมพญานาคทุกหมู่เราเออถึงสถิตอยู่บริเวณแห่งนั้นเด้อเด้อ
ครับ
ถามว่าเพิ่งรับรู้ว่าไปมือรับรู้ทั้งดีใจพออืมทั้งมวลทั้งขา
โอ้ ครับ
แบบนี้อานันตาราคราชองค์งานขอวอนเทพไทย
ก็คิดว่าสองศูนย์สอง
ขอวอนเทพไทยว่าจังไหนก่อน
สองคนอืมตะกี้ขอเลขบัญชีแหน่บ่ขอเลขบัญชี
ขอวอนเทพไทย ว่าอีหยัง อานันตา
ได้ยินแต่เสียง
นาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยขอวอนเทพไทย
ให้ลูกหลานอยู่ดีปู่
ขอวอนเทพไทยให้ช่วยโดนบันดาลก็ว่าไปอีนั่งหลามาว่ามัวพอคือว่าว่าไป
โอ้ลูกลูกอยากเห็นคือบ่เห็น
อยากเห็นก็ลงไปไปว่าพ่อถือว่าลงไปเอาวะ
อ๋อ
ลงน้ำ
เพิ่นขึ้นเห็นว่า
อานันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องเผยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
ให้เพิ่นให้เพิ่นกินมาให้เห็นสิปู่
มาคักมาแน่ เนาะ
ครับผม
ป้าเพิ่งปวดจากฟังเด้อ
จ้าปู่
เร็วๆนี่เด้อว่า
อืม
อยากฟังอยากฟังถ้าอ่อนร้ายถ้าอ่อนร้ายใส่ชุดนางรำมางามเอาชุดสีเขียวเขียวว่ะค่ะ
ครับ อืม
จะใจสีเขียวนี่นั่งก่อนก่อน
อืม
จ้าปู่งวดนี้หมาสิใส่สีเขียว
บอกปู่เพิ่นให้เพิ่นเอาไว้ตรง ๆ โลดปู่เก้าศูนย์
แต่ว่าไปแล้วรวยหลายลงน้ำแล้วพอบอชอยนะก็ไปหาโดดลงน้ำถึงได้ไปเกิดชาติใหม่ได้ผู้ได้รวยหลายได้แสดงอิทธิฤทธิ์เด้อ
ครับ คันแม่นมีโชคมีหมานอีหลีคนคือสิเบิ่งหลายเนาะปู่ สองฝั่งโขง
ว่า แต่ระหว่างเบิ่งถามว่า
อืมคือสิงาม
บ้านพี่เมืองน้องเนาะบ้านเก่าเมืองหลังผมเด้อ
ครับ อื ม ครับผม
ได้เบิ่งทั่วภูทั่วภูมิผมเด้อแต่เมืองบาดาล
ครับ
เพิ่นคือเปิดกู้หายตัวอืมเมื้องบาดาลสมบัติพระสถานเพิ่นร้ายว่าจะถือใจ
โอ สาธุ ครับ
อืมยางลงบ่ถึงบอกอืมเออบักคักมากเลยคือได้ไปอีกอืมถามแล้ว
ครับผม สาธุ สาธุปู่
อืม อืมเจ้าแม่ท้องนั่งก็หันกะเงินดื้อปืนด่าเรื่องเห็นอีนั่งราไปดีใจนะ
โอ้ ครับผม
ไปกราบคารวะถึงสถานที่เนาะว่าค่ะ
ครับ
โอ้เทพธิดามาแล้วผู้นี้ว่ามา
อืม
ปากคือเข้าปากคือเข้าอีนั่งราไปจุดทูปได้อะไรชื่อแปดแปด
ครับ
ชื่อแปดแปดได้แล้วได้แล้วแล้วก็ชื่อแปดพอออกว่าออก ออก
อืม
ออกออกบาทมันห้องว่าออกออกออก
สิบแปดนาทีปู่
อืมออกมือได้ว่าชื่อแปดมือแรงมือแรง
มื้อแลงครับ
มือแรงออกออกออกว่าจังถึงมาดึง
ครับ
อาหารแรงกับห้องเป็นเนาะ
ครับ
อืมมาเป็นจังค่ะเออสำหรับมืออื่นเราเรื่องการเรื่องงานกันนะลูกเนาะอืมมืออื่นวัดโพทุ่มเออมือตรงโพชุ่มหลายเนาะดูหันเนาะเออเจ้าคือเจ้าท้าเจ้าบาทเจ้าท้องเออเพิ่มกันดูเนาะเออลูกหลานกลับไปร่ำสักการะบูชากันดีคือกันแล้วลูกเด้อ
ครับ ครับ ครับผม
เอออ่ะดีเหมือนกันว่าอีนั่งว่าว่าขออนุญาตอีพอแก่บ่ว่าจะดีอืมก็แล้วแต่คันมือเงินแก่ก็แก่ไปอืมเนาะเออขอแล้วพอว่าค่ะอืมขอถือว่าตอรี่จักหามือแล้วว่า <laughs> มาขอหลายว่าท่านพ่อถึงมือเอาจังคืออืมขอค่ารถตะรี่มามาอืมไปแก่จักบาทแก่เก้าชิ
แจกเก้า
แก่เก้าชิบาท
เก้าสิบใบ
เอาจังคือเก้าชิบแล้วแก่เก้าชิบาทขอเงินแล้วพอว่าถามว่ามีเงินคือว่าตะรี่อ่ะเอาเก้าชิบมา
ครับ
อืม
เนาะ
ครับผม
เก้าสิบครับ
โอเคได้อนุญาตเนาะ
ครับ
เออไม่เป็นไรอืมอ่ะสมบูรณ์แบบคือแล้วอืมมาเป็นงั้นหรอกอ่ะวีเมื่อไหร่ไปกับไปเมื่อลูกเนาะอืมแก่เก้าถึงใบแล้วแจกมาจับตัวไหนพอบอกแล้วว่าค่ะเขาว่าบอกตัวที่จับได้คือว่าวัดโพชุมใช่ไหม
ครับ ครับ
อืมเอาเก้าเจ็ดอาเขียนไว้อืม
ครับผม
ไปจากวัดตะวีพรุ่งนี้เขียนมาเก้าเจ็ดอืม
เก้าเจ็ดจ้ะปู่
อืมเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าชุด
เก้าศูนย์จ้ะ
เก้าชุดแล้วก็เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองแล้วก็เมื่อเท่านี้อืมเมื่อเท่านี้อืม
อืม
ลูกเก้าจะพอแม่ ลูกเก้าจะพอแม่มึงนี่จะพอบอกว่าคือคือของลูกเก้า
วันที่สิบหก
ไม่แค่นี้เราจะขอจะไข่จะถามดูถามดูมันถึงได้ร้อยตัวอืมบ่หลายหรอกเลยไม่แค่นี้
ครับ
เขียนไปก็ไปบอกเขาเออ ไปบอกเขาว่าเสียเท่านี้แล้วลอตเตอรี่เก้าสิบบาทจบค่ะ นะเข้าใจ
ครับ ครับผม
เอาก็คือเอาก็คืออืม มือแรกว่ะ
ครับ